พี่น้องเชื่อไหมว่าสิ่งที่ทำให้คนในคริสตจักรเนี่ยจะพบพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่เสียงเพลง แต่เป็นชีวิต ของคนที่นำนมัสการ ผมพูดอย่างหนึ่งนะ เสียงเพลง ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คนสามารถที่สัมผัสพระเจ้าได้ แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าเสียงเพลงเพราะเสียงเพลงเป็นเครื่องมือถูกไหมคือน้ำหนัก ของชีวิตของคนที่ร้องของคนที่นำนมัสการของคนที่เล่นนมัสการของคนที่อยู่ในทีมนมัสการ พระเจ้าสนใจชีวิตของเรา มากกว่า นะฮะในตรงนั้นเพราะนั้นท่าทีเราต้องถูกต้องผมอยากจะสรุปเป็นตรงนี้ไว้นิดนึงก็คือว่าอันนี้คือรู้สึกดลใจโดยพระญาณบริสุทธิ์นะพี่น้องเดี๋ยวจะได้เรียนบทเรียนนี้ต่อไปนะพี่น้องจากหีบพันธสัญญาใช่ไหมครับผม หีบพันธสัญญาเนี่ย เป็น ตัวที่บ่งบอกถึงการทรงสถิตของพระเจ้าในพระคัมภีร์เดิมถูกไหม แล้วก็หีบพันธสัญญาเนี่ยมันมีกฎอย่างหนึ่งก็คืออะไรรู้ไหมฮะว่าหีบพันธสัญญาเนี่ยมันต้องถูกแบกหาม ด้วยใครครับ ด้วยปุโรหิต ถูกปะ พี่น้องคนที่จะมาแบกหีบพันธสัญญาหรือยก การทรงสถิตของพระเจ้าเนี่ย ไม่ใช่นักร้อง ไม่ใช่นักดนตรี แต่จะต้องเป็นปุโรหิตที่ถูกเลือก ที่ถูก จัดสรร ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ถูกเลือกมาเพราะฉะนั้นพี่น้องคนที่เรารับใช้พระเจ้าเนี่ยเราต้องมองตัวเราก่อนว่าเราไม่ใช่นักร้องนะอย่างแรกเลยเนี่ยเราไม่ใช่นักดนตรีอย่างแรกนะ แต่เราเนี่ยเป็นปุโรหิตของพระเจ้า ที่เรามีชีวิตที่ถูกจัดสรรถูกเลือกมาเป็นชีวิตที่บริสุทธิ์เป็นชีวิตที่ถูกต้องตามในสายพระทัยของพระเจ้าเพื่อที่เราจะสามารถที่จะแบกการทรงสถิตของพระเจ้าไปอวยพรพี่น้องในคริสตจักรของเราได้นะฮะครับผม